ผู้จัด เติ้ล ยกทัพนักแสดง เล่ห์ร้ายเกมลวง การันตีพร้อมฟาด ช่อง 7 HD จัดงาน Exclusive Press Interview เล่ห์ร้ายเกมลวง ณ อาคาร 7 ช่อง 7 HD ให้สื่อมวลชนได้พูดคุย กับทีมนักแสดงและผู้ผลิตละครดราม่าสุดเข้มข้นเรื่อง เล่ห์ร้ายเกมลวง ผลงานการผลิตจากค่ายมงคลดีโปรดักชั่น จัดเอาฤกษ์เอาชัยก่อนละครออกอากาศตอนแรก1วัน เริ่มออกอากาศตอนแรกวันที่ 2 พฤศจิกายนที่ผ่านมา มีนิวหนวดธนิตแก้วนาคมารับหน้าที่พิธีกร โดยบรรยากาศภายในงานอบอุ่นเมื่อผู้ผลิตคนเก่งเติ้ลตะวันจารุจินดาที่ควบตำแหน่งผู้กำกับละครนำทีมนักแสดงมากันแน่นงานแถมแต่ละคนสวยหล่อกันแบบจัดเต็มทั้งฐิสาวริธิสาลิ้มทันมหิตสอนเปรี้ยวทัศนียาการสมนุษย์โดนัทภัทรพลไทยเดชพงษ์วรานนท์เดนสันติ ราชกุลนพเกียรติ ชิงชิงคริษฐาสังสโอภาส เชอลีนสตาฟฟี่ ภวัตสิริธีรพกุลและปริยชาติศรีสุธรรมร่วมพูดคุยถึงการทำงานทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังปมเรื่องราวการเปิดศึกฟาดฟันหักเหลี่ยมเฉือนคมในละครที่แฟนๆจะต้องร้องว้าวงานนี้ทั้งผู้ผลิตและนักแสดงต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าทุ่มเต็มที่กับการทำงานเรื่องนี้ และเชื่อว่าจะเป็นละครที่แฟนๆชื่นชอบกับความเชื่อเฉือนของตัวละครแน่นอน ติดตามชมละคร เล่ห์ร้ายเกมลวง ทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลา 20:30 น.ทางช่อง 7 HD ดูทีวีกด 35 เว็บไซต์ www.ch7.com และรับชมย้อนหลังทาง Netflix เล่ห์ร้ายเกมลวงเป็นเรื่องราว 10 ปีก่อนพัชนิน วริธิสาลิ้มทันมหิตสอนกับอิงดาว ทัศนียาการสมนุษย์เข้าวงการบันเทิงมาด้วยวัยใกล้กันจึงสนิทสนมเป็นเพื่อนกันแต่ทุกอย่างต้องเปลี่ยนไปเมื่ออิงดาวกับพัชนินได้มาแสดงละครด้วยกันตอนนั้นอิงดาวกำลังโดดเด่นได้รับโอกาสเป็นนางเอกแต่ความไม่ได้ตั้งใจกลับทำให้อิงดาวพลาดเกิดอุบัติเหตุระหว่างการแสดงจนต้องถูกพาตัวไปโรงพยาบาลเวลาผ่านไปพัชนินได้แต่งงานกับทวีรัตน์สันติราชกุลนพเกียรติชีวิตดูสวยหรูเพียบพร้อม perfect ทุกคนยังจำภาพนางเอกของพัชนินไม่ลืมเลือนส่วนอิงดาวก็ได้มารับตำแหน่งราชินีเรตติ้งคนใหม่หลังจากพัชนินแต่งงานแม้เบื้องหน้าอิงดาวจะทำทียิ้มรับฉายานั้นแต่ในใจกลับเต็มไปด้วยความชิงชังพัชนินที่ทำให้เธอเป็นได้แค่ตัวสำรองและยังมีคนเปรียบเทียบอิงดาวกับพัชนินไม่เลิกรา ทุกครั้งที่ได้เจอกันจากเพื่อนที่เคยดีต่อกันกลับกลายเป็นศัตรู พัชนินไม่เข้าใจว่าทำไมอิงดาวถึงโกรธแค้นเธอเรื่องอุบัติเหตุครั้งนั้นมากมายขนาดนี้ โดยที่พัชนินไม่เคยรู้เลยว่าอุบัติเหตุครั้งนั้นพ่อของพัชนินใช้เงินและอำนาจข่มขู่อิงดาวให้ถอนตัวจากบทนางเอกเพื่อให้ลูกสาวตัวเองได้เป็นนางเอกแทน ด้วยเหตุผลและข้อตกลงบางอย่างที่อิงดาวไม่สามารถปฏิเสธได้ถึงขั้นทำให้อิงดาวแค้นและเจ็บปวดใจมากคิดว่าพัชนินรู้เห็นเรื่องนี้ด้วย